สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับผม <laughs> มาพบมาเจออีกแล้วเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากับช่องตาปู Channel ช่วงนี้ก็ไม่ได้บอกไปไหนเนาะ ไปทำงานก็ไม่ได้อย่างเงี้ย เอ่อ โรคก็กลับมาระบาดอีกแล้วที่เมืองไทย ระยอง pattaya ชลบุรี หลายที่หลายทางเนอะ ตอนนี้ทั่วประเทศแล้วครับผม วันไม่ดีก็ต้องย่อมมีวันที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะ ก็เหมือนกับช่องตาปู Channel วันนี้ดีใจหลาย ดีใจหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า คอยดีใจหลายเด้อ ก็รอคอยมาตั้งแต่วันที่สิบเนาะ เมื่อวานมันมาถึงเมื่อวานแล้ววันนี้ก็เลยลองโทรไปอย่างเงี้ย สรุปว่ามาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นก็ พอดีไม่ได้ลงไปเอาเขาไม่ได้โทรมาวันนี้จังทางออฟฟิศเขาเขาเพิ่ง อ่า อาจจะส่งมาส่งไอ้ไอ้ไอ้เจ้าหน้าไอ้พนักงานนะแม่บ้านอ่ะมาหย่อนหย่อนหย่อนตามห้องอย่างเงี้ยตาปูใจร้อนก็เลย รีบแบบว่า อ่าโทรลงไปก็บอกว่ามาถึงเมื่อวานนี่แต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 ่ก็คือดีจ้า GoogleAdSense มาแล้วพี่ไม่นอกจ้า คอยดีใจหลายเด้อจ้า คอยดีใจหลายขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เฝ้าดูตาปู Channel ดูไลฟ์สดตาปู คนแรกที่ตาปูต้องขอบคุณที่ว่าทำให้รู้จักบ้าน YouTube ก็ขอบคุณ อ่ายายแต้ม ยู เค นะครับยายแต้ม ยู เค แล้วข้อคนต่อไปที่ขอบคุณที่ว่าช่วยเหลือตาปูนะครับพี่มุกพี่มุกกี้คนใต้บายออสเตรียนะครับ แล้วก็คนต่อมาที่พี่ตาปูขอบคุณคือน้องแอนจินตลาศูนย์ศูนย์สี่นะครับผมน้องแอนจินตลาเด้อพี่พี่พี่ปูเป้ขอบคุณมาก แล้วก็คนต่อมาก็คือน้อง น้องจ้องซีมอนเอเนล Channel นะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อน้องฝนเด้อ แล้วก็พี่น้อยนะครับพี่น้อยพี่น้อยมักกินมักล้อ พระบิ๋ม ธงรักวงวันนะครับจ้องป้าบิ๋มเด้อ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขอบคุณ น้องแจ๊ดน้องแจ๊ดจ้องแจ๊ด ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็น้องช่องน้องจุ๋ย อยากจะคุยกับน้องแชทบ้าง อยากจะคุยอยากจะคุยกับน้องแชทเพราะว่า อยากจะคุย อยากจะคุยกับน้องแจ๊ดมากที่สุดเลย กับน้องจุ้ยนะครับ จีเจ ช่องกินอ่ะ อยากคุยมาก อยากคุย แต่ไม่เป็นไรเขาไม่อยากไม่ไม่คุยก็ไม่เป็นไรนะครับผม แต่ขอบอกว่าพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นอะไรก็แล้วแต่ว่าพี่ผิดผิดทำผิดพลาดประการอะไรก็แล้วแต่พี่ขอโทษขออภัย ผ่านทางช่อง YouTube นะครับ น้องแจ๊ดกับน้องจุ้ยนะครับสองคน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจ ที่ ผ่านอีกขั้นตอนเนาะอะไรอย่างเงี้ย ตาปู Channel ไม่ลืมพระคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณอีดาวเด้ออีดาวที่มาเฝ้าทุกวันเลยนะ อีดาวอีปลวกดาวนะครับ ที่อยู่บราซิลเด้อ คอยไม่ได้ปากหวานเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าใครจะคิดยังไงก็ช่างนะตาปูไม่ได้ปากหวานนะ ไม่ได้ปากหวานไม่ได้คิดจะคบเมียฝรั่งไม่ได้คิดจะคบเมียต่างชาติเด้ออย่างที่ทุกคนเข้าใจนะ อยู่อย่างลำบาก คนที่เตี้ยขอบคุณนั่นก็คือว่าคนที่ช่วยเหลือตาปูนะครับเด้อที่ให้ตาปูไอ้ที่ให้ตาปูสู้ต่อ และขอบคุณอีกคนนึงที่ขอบคุณก็คือน้องเขียวนะครับ น้องเขียวช่องเขียวเซฟขอบคุณน้องอิ๋วนะคะอิ๋วคิ้วมงกุฎ และเพื่อนๆอีกหลายคนมากมายเลยที่ขอบคุณที่เข้ามาดูตาปู Channel ค่อยบ่ได้ปากหวานเด้อพ่อพี่น้องจ๋าค่อยลำบากอีหลีลำบากมาก แต่ว่าไม่ได้พวกบรรดาพวกน้องๆทุกคนที่ช่วย ตาปูก็ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผม ไม่ถึงฝั่งฝันจริงๆ ไม่ถึงฝั่งฝันดีใจมาก ดีใจมากที่ได้รับ GoogleAdSense วันนี้ที่ มันมาถึงเมื่อวานใช่ไหมล่ะวันนี้ อ่าวันนี้วันนี้ยี่สิบเก้านะ ตรงวันพระพอดี กรอกข้อมูลเสร็จแล้วก็เลยทำคลิป ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย จะไม่ได้กินข้าวเลยนะ แต่อยากจะคุยนะ อยากจะคุยมากคืออยากคุยกับน้องแจ๊ด ช่องแจ๊ด ยู เอส เอ แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรขอบคุณนะครับผม ขอบคุณช่องซีมอนอินเดล Channel นะครับ อย่างน้องสาวอย่างมากเลย ขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอให้ขอให้ทุกคนที่ว่าอ่าช่วยเพื่อนๆจาก YouTube ทุกคนที่ว่ามาเข้ามาดูตาปูแล้วก็ช่วยดันตาปูนะครับผมให้ถึงฝั่งฝัน ขอให้ผลบุญนั้น ที่ตาปูทำบุญมาก็กลับไปหาทุกคน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ยาวนานแสนนานนะครับผม คอยบ่ได้คอยบ่ได้ปากหวานนะจ๊ะเป็นพี่น้องจ๋าคอยก็ลำบากอีหลีลำบากยังมาคิดว่า ตอนนี้โควิดใช่ไหมล่ะก็กะว่าปีหน้ากลับไปอยู่บ้านเงี้ย ขอบคุณยายสีอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเอ่อช่วยนะครับยายสี ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่เข้ามาขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณทุกช่องทางเลยขอบพระคุณหลายๆ ขอดีใจหลาย ข่อยดีใจอีหลีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าข่อยดีใจหลายข่อยดีใจหลาย ถ้าไม่ได้บรรดาพวกที่ว่าเอ่ยขึ้นเอ่ยเอ่ยนามมาตาปูก็ไม่ถึงวันนี้นะครับไม่ถึงวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ว่าเข้ามาดู ที่ส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณไม่ตาปูchannel ไม่ลืมพระคุณทุกคนเลยนะขอบคุณจริงๆขอบคุณจากใจ ไม่เคยลืมบุญคุณคนนะครับผม ถ้าถ้าวันใดแต่วันหนึ่งตาปูดังขึ้นมาตาปูจะก็จะคืนให้กับทุกคนเด้อคนที่ตาปูได้ เอ่ยชื่อไปที่ช่วยเหลือตาปูเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนเลยนะที่ว่าตาปูเอ่ยชื่อไปนะ ถ้าไม่มีพี่ๆเพื่อนๆจาก YouTube ก็เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูตาปูนะไม่ว่าจะเป็นคนก่อนๆที่เข้ามาแล้วก็น้องๆที่เข้ามาตอนหลังที่มาดูคลิปตาปู ก็ไม่ถึงวันนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากว่าคำว่าขอบคุณ นอกจากว่าคำว่าขอบคุณ ขอบคุณมากขอบคุณจากใจขอบคุณพวกพี่ๆทุกคน ทำได้แล้วแต่ว่าถ้าไม่มีเพื่อนพี่ๆน้องๆตาปูก็ไม่ถึงตรงนี้ ไม่ได้ GoogleAdSense นะครับผม ก็ไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นก็ปิด ที่จริงมันน่าจะได้ตั้งนานแล้วเพราะว่าตาปูทำ ทำคลิปผิดพลาดไปเนาะอยากจะมีให้คนดูเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณบ้านพี่ยูนะครับขอบคุณพี่ยูนะครับผมที่ส่ง ที่เห็นความดีที่เห็นว่าเออตาปู Channel มีก็มีส่วนที่จะได้เอ่อ GoogleAdSense อันนี้อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณพวกพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณจากใจจริงขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณอีกครั้งเด้อขอบคุณที่ว่าที่ทำมาให้รู้จักให้รู้จักกันนะขอบคุณน้องแอนขอบคุณน้องวึงฝนขอบคุณอีดาวขอบคุณป้าปิ่มขอบคุณน้องแจ๊ดขอบคุณน้องจุ้ยน้องจุ้ยขอบคุณนะที่ย่าทำปก ทำปกคลิปไอพี่ แต่พี่ก็ไม่รู้หรอกว่าพี่อะไรไงแต่พี่ก็ขอพี่ฝากขอโทษน้องจุ้ยด้วยจ้าฝากขอโทษน้องแจ๊ดนะน้องแจ๊ด ยู เอส เอ ฝากขอโทษนะหลายเด้อ กราบขอโทษอีกครั้งหนึ่งน้องแจ๊ดแล้วก็น้องจุ้ยพี่ก็ฝากช่องทางนี้ขอโทษอีกรอบนึงนะน้องนะ จริงๆขอสะนี่ลงนี้เลยนะว่าไม่ได้ไม่ได้ปากหวานที่จะคบเมียฝรั่งนะเพื่อหวังความร่ำรวย คอยพูดมาจากใจเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าอยู่ ที่ส่วนลึกเกินบึ้งของหัวใจ ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณเพียงเนี่ยคำนี้ไม่รู้จะพูดกับไหนแล้วก็ขอบคุณว่า พวกพี่ๆที่ช่วยมาดูคลิปให้นะครับขอบคุณหลายๆไม่ว่าจะเป็นพี่น้อย น้องเอย่าน้องโม พี่โมนาปาแซบ ใครหลายๆคนที่ไม่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ดีว่ารู้จักอะไรอย่างเงี้ย ขอให้กราบขอบพระคุณอีกครั้งเด้อกราบขอบพระคุณตรงนี้นะกราบ กราบเลยขอบพระคุณหลายๆเด้อขอบพระคุณหลายๆครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋า หารีโมทไม่เจอ ขอให้เพื่อนๆที่ว่าทำช่อง YouTube ก็ที่ว่าตั้งฝันไว้นะครับก็ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคนขอให้ทุกคนได้ เหมือนกับตาปูได้นะ แล้วก็ต่อไปก็ทำตั้งใจทำคลิป ขอบพระคุณมากครับ คลิปนี้อาจจะนี่เด้อจ้าพ่อพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอยากจะพูดอีกอยากจะพูดอีก นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย